แม่คะตื่นหรือยังคะ
จ้าแม่แต่งตัวอยู่ลูกรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เสร็จแล้ว มีอะไรลูก
วันนี้วันเกิดหนูนะคะ แม่ช่วยจัด งานตอนเย็นหน่อยได้ไหมคะ
หนูอยากจัดวันเกิดเหรอลูกเหรอ
ค่ะ หนูอยากจัดเหมือนเพื่อนบ้างนะคะแม่ นะแม่นะ
แม่ก็ไม่เคยจัดวันเกิดให้หนูเลย เพราะว่าบ้านเราไม่ค่อยมีเงินนะลูก
จัดเล็กๆก็ได้ค่ะ
ก็ได้จ้าเดี๋ยวแม่ซื้อของให้นะจ๊ะตอนเย็นไปบอกเพื่อนได้เลยนะคะ
ค่ะ ที่ดีใจจังจำได้มีวันเกิด แบบเพื่อนแล้ว
ดีใจด้วยนะกิ่ง
ขอบใจนะปีโป้
แต่แม่มีแค่ขนมเค้กกับไก่กับโอวัลตินแค่นั้นนะลูก
เยอะกว่านี้ไม่ได้หรอคะ
แม่ว่าก็พอแล้วนะลูกเราต้องประหยัดนะคะ
ค่ะได้ค่ะแม่
โอเค เย็นแล้วนะจ้าลูกแม่ทำกับข้าวใกล้จะเสร็จแล้วล่ะหนูไปดูเพื่อนๆนะลูกว่าเพื่อนมากันหรือยังนะจ๊ะ
เดี๋ยวหนู จัดก่อนนะ จัดเค้กเสร็จแล้วไปดีกว่าแม่ค่ะเดี๋ยวหนูไปดูเพื่อนหน้าบ้านก่อนนะคะ
จ้า ไปดูเด็กๆหน่อยซิมากันหรือยังนะ ของก็เสร็จแล้วล่ะ
สวัสดีจ้าทุกคนขอบใจนะที่มาวันเกิดเรา
ได้เราต้องมาอยู่แล้วล่ะวันเกิดเพื่อนน่ะ
อ้าวปลาทู อร่อย แล้วก็มาด้วยเหรอ ใช่
ฉันก็
ต้องมาสิ พวกเธอหิวกันหรือยังเนี่ย
ยังไม่หิวเท่าไหร่หรอก
แต่แม่ให้มาเรียกพวกเธอแล้วนะ
โอเคเราไปข้างในกันก็ได้เดี๋ยวเราไปนั่งเล่นข้างในก็ได้
ตามฉันมาจ้ะ ฉันไม่มีอะไรเลี้ยงพวกเธอเยอะๆหรอกนะ
ไม่เป็นไรจ้าเรามาวันเกิดเฉยๆไม่มีอะไรเลี้ยงก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ
และปีโป้อยู่ไหนอยู่กับแม่แล้วจ้า ปีโป้มาแต่เช้าเลยเหรอใช่ งั้นเราเข้าข้างในกันเถอะ มาจากเพื่อนๆอ้าว
อะกิ่งวิ่งวนทำไมอ๋อ ป้าเธอนี่ก็ยืนงงอยู่ได้นะ คุณแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีจ้าเด็กๆโอ้วันนี้มาวันเกิดกิ่งเยอะเลยนะแม่ดีใจจังที่กิ่งมีเพื่อนเยอะ มีคนมาวันเกิดเยอะแยะเลยนะกิ่ง
ค่ะ
แต่แม่ไม่มีอะไรให้เด็กๆกินเยอะหรอกนะลูก แม่มีแค่ขนมเค้กแค่นั้นเองหนูกินได้ไหมจ๊ะ ได้ครับผมกินได้ครับ ไม่เป็นไรครับไม่ต้องมีอะไรเยอะก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ถ้างั้นก็ไปทานอาหารกันเลยนะจ๊ะ ตามแม่มาจ้ะ
ปากเพื่อน
เด็กๆมานั่งกับแม่บ้างก็ได้นะจ๊ะ
มาเลยจ้ะเพื่อน
ก็ใครอยากกินอะไรก็หยิบเอานะจ๊ะไก่ก็มีนะคะหยิบเป็นชิ้นๆเลยนะลูกขอบคุณครับคุณแม่
ขอบคุณค่ะคุณแม่ ขอบใจนะกิ่ง ไม่เป็นไรจ้ะตามสบายนะเพื่อน
อ้าวเรากินแล้วเนาะ
กระเด็นมา
อร่อยนะเนี่ยโอวัลตินก็อร่อย
เค้กก็อะไร
อร่อยจังเลยอ่ะไก่อร่อย
มาเด็กๆมานั่งกับแม่
ไอติมก็
มาก
บ้างนะจ๊ะ
อร่อย
แม่ทำไก่เองเหรออร่อยจริงๆเลยนะ
ใช่
สุขสันต์วันเกิดนะกิ่ง
ขอบใจจ้ะ
สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะกิ่ง
สุขสันต์วันเกิดนะกิ่ง
วันนี้เรามีของขวัญมาให้เธอด้วยนะ
อะไร
ใช่
เรามีของขวัญให้เราด้วยเหรอ
ใช่เราเอาของขวัญมาให้กิ่งนะจ๊ะเราเอามาทุกคนเลย
นะ ขอบใจเพื่อนๆมากเลยนะ
ไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรหรอกกิ่งงั้นเดี๋ยวเรากินเสร็จเราไปเอาของขวัญให้กิ่งกันเนาะเพื่อนๆเนาะ
โอเค
ได้ได้เดี๋ยวเอาให้นะ
โดยนะ
โอเค
อร่อย
อร่อยไหมจ้าเด็กๆโอเคกินให้อิ่มนะคะถ้าไม่พอบอกแม่นะแม่มีอยู่อีกนะคะ
อร่อย
ค่ะแม่
ปะฉันอิ่มแล้วล่ะเดี๋ยวฉันไปเอาของขวัญให้กิ่งดีกว่าฉันไปด้วยนะ
พวกเธอสองคนไม่กินเหรอ
โอ้ฉันกินแล้วล่ะหรือฉันกินจนเสร็จแล้วเนาะ
อะไรมีอะไรถ้ายังไม่อิ่มบอกฉันได้นะ
โอเค ป้าของขวัญมาเราเอาของขวัญมาให้กิ่งแล้วนะ
ว้าวของขวัญใหญ่มากเลยขอบคุณนะ
เดี๋ยวเรามาร้องเพลง วันเกิดให้กิ่งกันดีกว่านะ เริ่มเลย Happy birthday to you
Happy birthday Happy
Happy birthday to you
birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to กิ่ง
Happy birthday to you.
เย้เย้เย้
ขอบคุณนะสำหรับของขวัญ
ไม่เป็นไรหรอกกิ่งเราเต็มใจให้นะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
โอเค ขอบใจนะจ๊ะเด็กๆที่เอาของขวัญมาให้กิ่งนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ ขอบคุณมากๆเลยเพื่อนๆที่รัก